นะครับผมคืนนี้สอบเสร็จแล้วนะครับผมออกมานะครับผมมาหมอบข้อมูลข้อมซื้อในพี่น้องทั้งโนนสะอาดคือเก่าละพี่น้องครับผม ก็นี่แม่ไปเมื่อคืนบ่เห็นบักหลาเลย แม่ไปเมื่อคืนไปเห็นบักหลาเลยซะโอกาสหน้าจังพบกันมาเด้อแม่เด้อ ครับผม อันนี้เป็น กำลังกลางเต็นท์พี่น้องอันนี้เป็นฮานมิกเข้าพี่น้อง ฮานมิกเข้านะครับผมพี่อายขึ้นบ่จ้าขึ้นครับผม ขึ้นครับผมน้องไอมาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นห่านมิกเข้าพี่น้อง อันนี้เป็นห่านมิกเข้าเด้อ นี่ อันนี้จะเป็นในส่วนของผู้ให้การสนับสนุนนะครับผมตอนนี้กำลังจะกางเต็นท์พี่น้องสบู่รับฟอเล่แล้วก็เครื่องดื่มชลังโอทีนะครับผมมาแรกเนี่ยจะมีบ่องต่อน้ำพี่น้อง เจอกันกุดขอนแก่นครับเจอกันครับผมเจอกันนะครับผมเมื่อไรกะนี่พี่น้องเล็กน้อยห้างคม อีหลาออกมาปูสาดปูเสือพี่น้อง มาปูสาดปูเสือถาฟังหนอฟังล่ำนะครับผมคืนนี้นะครับผมการแสดงเต็มรูปแบบบ้านหัวฝายพี่น้องวัดศรีบุญเรื่องบ้านหัวฝายเด้อตำบลโนนสะอาดครับผมอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีบ้านเฮาครับพี่น้องครับผมคารวะคมมนคมเสือนขอบพวกใหญ่ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับมาฝากผลงานการแสดง เอาผลงานโชว์ก่อนลำม้วนๆพี่น้องคืนนี้นะครับผมเตยซอแจ้งมาน้ำกันครับพี่น้องครับผม3 ทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมการแสดงเริ่มต้น3 ทุ่มตรงโดยประมาณเด้อปลอดฝนนะครับผมปลอดฝน 300% พี่น้องผู้ใดที่ย่านฝนตกมาแรงบ่ต้องย่านพี่น้องฝนบ่ตกแท้แน่นอนพี่น้องแม่แรงหลายๆพี่น้องท่านนี้แม่แรงหลายๆพี่น้องครับผมบ่ต้องย่านฝนตกเด้อฝนนี้พี่น้องพุ่นน่ะฟ้าแจ้งทางปางลมเย็นซวยๆพี่น้องออกมาเด้อพี่น้องเด้อมาปูสาดปูเสือน้ำกันครับผม สวัสดีจ้าบ่าวเบิร์ดขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยเงินทองรอในกลุ่มนะจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมขอบพระคุณนะครับผมมาล่ำเสียงของนพศกร อีหลาเราเต็นนา อีหลาเราเต็นนา วันที่ 26 บ้านงิ้วพัฒนางานฟรีบอกครับรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมว่างานจะเป็นอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เป็นงานบุญหรือว่างานอย่างเนาะครับผม รอในกลุ่มแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับผม ฝนตกแรงแอดงานอย่างเนาะเป็นงาน ตอนนี้ฝนตกครับพี่น้องวัดศรีบุญเรื่องบ้านหัวฝายนะครับผมตำบลโนนสะอาดอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีเป็นงานพระราชทานเพลิงศพนะครับผมของพระครูนะครับผมเป็นงานพระราชทานเพลิงศพพี่น้อง ไปปูซามาเมื่อกี้บ่เห็นบาวเบิร์ดเลย บาวเบิร์ดหัวแต่ออกมาไหลครับผมสวัสดีครับลูกสวัสดีครับผมฝากเป็นกำลังใจให้น้องวีต้าหายไข้ไวๆเด้อขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณกำลังใจ จากแม่ๆให้น้องวีต้าด้วยนะครับผมแล้วก็กำลังใจจากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่มอบให้ลูกหลานหมอลำเสียงมีหงนพศกรสุขุมทุกคนนะครับเด้อสุดยอดสุดยอดขอบพระคุณนะครับผมแชร์แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับนะครับผมพี่น้องอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับเบอร์ทักว่าสั้นขอบพระคุณครับผมสวัสดีนะครับผม ไม่ได้สาดเอเดพี่น้องปุ่นนะ สาดเต็มเรื่องเลยพี่น้อง วันนี้วันดีวันเกิดยานูแล้วอาเลี้ยงจบป.6 ครับผมแมนครับผม นี่พี่น้อง ร่มเย็นสวยสวยพี่น้องร่มเย็นดีดีพี่น้องนะครับผม ผู้นั้นพี่น้องทางผู้นั้นอีแม่อีพ่ออีแม่เฮานะครับผมอีหลาบักลาเฮาผู้นั้นพี่น้อง นั่งทาเต็มเลยพี่น้องผู้นั้นนั่งเบิงเพิ่นเฮ็ดเวทีนะครับผมนั่งเบิงคอนว่ากลางเวทีพี่น้อง รอในกลุ่มแล้วค่ะลูกเจอกันในกลุ่มนะครับผมแม่เจอกันในกลุ่มนะครับผมพี่น้องบรรยากาศ นะเฮาตอนนี้คือคักพี่น้อง พี่น้องถามว่าคนกับศาสตร์อะไรหลายบ้าเบอร์ตอบไปได้ว่าตอนนี้ศาสตร์พี่น้องศาสตร์อะไรเอาคนพี่น้องเพราะว่า อีพอยเมียบ้านเฮาออกมาปูศาสตร์ไปแล้วครับเมียเฮียนหนึ่งเขาพี่น้องกินเขากินน้ำอาบน้ำมาทาเจ้าน้อยกับขนของมานั่ง มาล่ำเล่นตอนนี้พี่น้องเจ้าน้อยครับผม ตอนนี้5:13 นนะครับผม5:13 นแล้วเด้อตอนแรกว่าจะไล่ค่ำก็นี่นะครับผมพอดีว่าคืนนี้มีทีมไล่ของทีมงานถึง Channel นะครับก็เลยต้องไล่แต่เว้นแน่เพราะว่า จะได้เผื่อเวลานะครับผมให้ทีมงานไลฟ์นะครับผมได้เช็คระบบความพร้อมทางไลฟ์สดด้วยพี่น้องเด้อหมอแรงคนอาจจะไลฟ์พี่น้องว่าหมอลำดังเนาะพี่น้องเนาะ หมอลำดังคนอาจจะมาไลฟ์แล้วก็มีไลฟ์สดนะพี่น้องอาจจะเกิดสัญญาณอาจจะเกิดการดูดสัญญาณกันนะครับผมเบาเบอร์ก็ได้หยาดว่าไลฟ์สดอะไรก็เลยมาชิงไลฟ์แต่เว้นเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณทุกๆการรับชมด้วยนะครับผมอยากแย่บ้านพายุแถวนี้แต่เด้เบิ่งหมอลำดี อุดรธานีเมืองหมอลำพี่น้องจ้างหมอลำดีดีพี่น้องครับผมเจ้าภาพกระใจดีพี่น้อง พี่น้องอุดรธานีบ้านเฮานะครับผมไก่การสนับสนุนหมอลำดีดีพี่น้อง บ่ว่างานใดนะครับผมบ่ว่าคณะใดมาเล่นอุดรธานีเนี่ย เต็มทุกคณะพี่น้องพี่น้องเฮาเต็มเดินเลยครับผม หมอลำเมืองอุดรธานีนะครับผมพี่น้องหมอลำเฮาพี่น้องอุดรธานีเฮามักมวนมักเตยพี่น้อง นี่ครับผมบรรยากาศด้านหน้าเวทีครับผม สาจะว่าเต็มเดินเลยพี่น้องตอนนี้ด้านบนเวทีนะครับผมกำลังขึ้น นั่งร้านจอ LED นะครับผมไปโฆษณาขึ้นแล้วพี่น้องไปพ้นการสนับสนุนหลักนะครับผมขอบพระคุณปุ๋ยมรกตาลุงอรุณนะครับผมเครื่องดื่ม OT Energy Ring สบู่อาบน้ำฟอเล่นะครับผม GSD แชมพูกระจัดรังแคนะครับผมคิวลีน ค่ายเพลงเป็นหนึ่ง Official นะครับผมแล้วก็เซโลเลตด้วยนะครับผมนี่คือผู้ให้การสนับสนุนหลักของหมอลำเสียงมีหกนกพศกรในฤดูกาลปีที่5นะครับผมฝนตกไหมฝนไม่ตกครับผมสอนแม่แม่ได้อิจฉาแม่แม่เพื่อนครับผมมาเด้อแม่พี่น้องมาเด้อ พี่น้องผู้ใดที่อยู่ใกล้นะครับผมสามารถเดินทางมาให้แรงเชียร์แรงใจกับทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงมีหกนกพศกรกันเลยนะครับเด้อตอนนี้ด้านหน้าเวทียังมีพื้นที่พอว่างอยู่ให้พี่น้องปูสาดปูเสือกันนะครับผมรีบๆมาเลยเด้อทางนี้ยังมีพื้นที่พอว่างอยู่พี่น้อง มีพื้นที่พอว่างอยู่นะครับผมให้ปูสาดปูเสือผู้ใดมาสากว่านี้ พูดแล้วพี่น้องยืนเต้นอยู่หน้าโบสถ์นะครับเด้อเพราะว่าเมื่อแรกนี่คนอาจจะหลายพี่น้องพี่น้องเขาอาจจะเต็มเดินเด้อพี่น้องครับผมวัดศรีบุญเรืองบ้านหัวฝายนะครับผมวัดศรีบุญเรืองบ้านหัวฝายตำบลโนนสะอาดอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีบ้านเฮาพี่น้องครับผมเป็นงานพระราชทานเพลิงศพนะครับผมพี่น้องบรรยากาศดีมากสาธุสาธุครับผมแชร์แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมแม่รอในกลุ่มแล้วครับเจอกันในกลุ่มนะครับแม่เข้ารอแล้วค่ะเจอกันนะครับผมเจอกันในกลุ่มเด้อพบกันในกลุ่มคืนนี้พี่น้องการแสดงเต็มรูปแบบ3 ทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมการแสดงเต็มรูปแบบคืนนี้3 ทุ่มตรงโดยประมาณ บัตรกลุ่มปิดราคา129 บาทเท่านั้นเด้อ เมื่อคืนอาอายบ่มาแม่นครับผมเมื่อคืนอีหลาน้อยบ่มาอีหลาน้อยติดสอบแล้วก็ สอบแล้วบัดนี้ก็สิไปงานกับบ่ได้พี่น้องเฮาเรียนอยู่อำนาจเจริญเนาะแต่ว่ามื้อนี้มาฮอดจนถึงพี่น้องอุดรธานีบ้านเฮานะครับผม อยู่ใกล้บ้านนะครับผมกูแก้วนะครับผมตอนนี้กำลังเดินทางมานะครับผมน้องอาอายสุนาพรคืนนี้นะครับผมขึ้นเวทีมอบความมวลความซื่นให้พี่น้องโน่นสะอาดต่อครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อวัดศรีบุญเรื่องบ้านหัวฝายเด้อพี่น้องครับผม นี่พี่น้อง บรรยากาศนะครับผมไต่ห้านไต่เวทีตอนนี้ครับผมน้องๆแดนเซอร์กำลังออกมาจัดของนะครับผมกำลังรอลังอยู่พี่น้องกำลังรอแปลลังนะครับผมออกมาจัดของจัดหมองอยู่หมองเศร้าเนี่ยพี่น้อง ฝนตกว่าจ้าฝนบ่ตกครับผมอิจฉาแม่แม่ได้เบิ้งหน้าห้านครับผมอิจฉาแม่แม่ได้เบิ้งหน้าห้านได้พี่น้องเด้อ มาเด้อครับเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลนะครับผมอย่าลืมเดินทาง มาเห็นแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงนกพงศกรกันอะไรเด้อครับเด้อ แต่หานเฮาตอนนี้น้องๆแดนเซอร์กำลังอันนี้พี่น้องคนล่างไปแล้วพี่น้องคนนะ เตรียมความพร้อมนะครับผมแม่รอในกลุ่มแล้วครับเจอกันในกลุ่มนะครับผมแม่เจอกันในกลุ่มนะครับผม พาพี่น้องเลาะเบื้องหลังหานก่อนครับผมอันนี้เป็นเต้นศิลปินนะครับผมไปเต้นศิลปินพี่น้อง ไปเดินปูนได้ดีพี่น้อง ไปเดินส่วนของเต้นศิลปินนะครับผม ไปทางไหนนอกปะเนี่ย นี่ครับผม นี่พี่น้อง ลังเขาก็ลงเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ ลังนะครับผมอันนี้เป็นบริเวณลังนะครับผม ตอนนี้ก็รอน้องๆได้เสือห้องไปอาบน้ำอาบทาอยู่น้องบางคนก็บ่ทันตื่นพี่น้องบรรยากาศดีนะครับผมบางคนก็ยังไม่ตื่นบางคนก็ไปอาบน้ำอยู่นะครับผมเจ้าน้อยกลับมาเอาลังแล้วพี่น้อง นะครับผมนี่เจ้าน้อยกลับมาเอาลังแล้วเด้อ ครับผม บรรยากาศดีมากพี่น้องอย่าลืมเดินทางมาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับผมคืนนี้มีกลุ่มปิดด้วยนะครับผมกลุ่มปิดบัตรราคา129 บาทนะครับผมกลุ่มปิดบัตรราคา129 บาท ไลฟ์สดคืนนี้ Happy Birthday บอสนุนะครับผมคืนนี้น้องอาอายมาเด้อครับผมอีหลาน้อยมาหอดจอดถึงเด้อพี่น้องคืนนี้ วัดศรีบนเรื่องบ้านหัวฝายนะครับผมตำบลโนนสะอาดอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีบ้านเฮานะครับผมตอนนี้ทาง costume นะครับผมกำลังลงขนพี่น้องกำลังเสียบขนเสียบกระวะจัดเตรียมอุปกรณ์การแสดงให้น้องๆแดนเซอร์นะครับผมทำการแสดงคืนนี้ฝนบ่ตกบ่าวเบิร์ดฝนบ่ตกครับผม ฝนบ่ตกเด้อพี่น้องเด้อฝนบ่ตกนะครับผมจะร่มเย็นสวยๆพี่น้องฟ้าแจ้งจางปางอยู่พี่น้อง แม่เข้ากลุ่มยางอายมาบ่จ้ามาครับผมอีหลาน้อยมาเด้อครับแม่ๆครับผมสวัสดีแม่หมูน้อยน้ำพ้องบ้านแม่ทั้งฝนทั้งลมลูกระวังเด้อลูกขอบพระคุณแม่เด้อครับผม แม่ๆทางบ้านกับรุนเล่สุภาพเด้อครับเด้อเบิ่งแย่งสุภาพเจ้าของนะครับเด้อทางในฝนตกกะพี่น้องนะครับผม อย่าออกจากบ้านนะครับผมตอนนี้ลูกๆเข้านะครับผมกะ ระวังอยู่พี่น้องเตรียมตัว อยู่ครับผมเตรียมตัวตลอดนะครับผมช่วงนี้พายุเข้าน้ำพี่น้อง ช่วงนี้พายุเข้าด้วยนะครับผม พี่น้อง บรรยากาศ ตอนนี้กำลังลงลังพี่น้อง ตอนนี้กำลังลงลังนะครับผม ตอนนี้ทีมลังกำลังลงลังพี่น้อง กำลังลงลังนะครับโอ้พี่น้องเบิ้ง ผู้บนใส่สบู่อาบน้ำพ่อเลย ฝันดีอย่างลูกเบิร์ดฝันครับผมสวัสดีแม่พัชราครับผม ตอนนี้ทีมรังกำลังลงลังนะครับผมพี่น้อง ทีมรังเขากำลังลงลังพี่น้อง นี่ทีมยกลังกำลังลงลังนะครับผมจะน้อยกับน้องๆเขาก็มาเอา ลังเอาอย่างไปตากสูตรแต่อย่างพี่น้องขอให้ปลอดฝนเด้อมือนี้ขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีบ้านยายจ๋าบ้านเจนเจรานะครับผม กำลังลงลังครับผมตอนนี้เดี๋ยวจังน้อยน้องๆเสือห้องก็มาเอาลังพี่น้องไปตากสุดจากอย่างพี่น้องเนาะ ไปจัดชุดนะครับผมคืนนี้การแสดงเต็มรูปแบบ3 ทุ่มตรงโดยประมาณพี่น้องผู้ใดที่ว่าฝนตกบอพูดพี่น้องเบื้องฟ้าครับผม ฝนมาตกพี่น้องฟ้าแจ้งจางปางครับผมฟ้าแจ้งจางปางเด้อฝนมาตกนะครับผมสวัสดีครับบ่าวเบิร์ดสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมพี่น้องครับผมดันบนไปที่ห้องตอนนี้